พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
คือ1โครินธ์บทที่4นะครับ พูดถึงอาจารย์เปาโล ว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะในแง่ของ การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นอัครทูตนะครับคนรู้จักกันมากรับใช้พระเจ้าก็ถูกวิจารณ์เป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลบอกว่าเขาไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ จะต้องตีโพยตีพายหรือเป็นเรื่องที่จะต้องเอามา เป็นสาระนะเขาก็ฟัง แล้วก็ ในนี้บอกว่าข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องเล็กน้อยพระเยซูถูกวิจารณ์โมเสสก็ถูกวิจารณ์ สาวกของพระเยซูก็ถูกวิจารณ์หมดผมเองก็ถูกวิจารณ์นักเทศน์ทุกๆคน ก็ล้วนแล้วแต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ยิ่งรับใช้มากนะครับ มีบทบาทมากก็จะถูกวิจารณ์มาก แล้วก็อาจารย์เปาโลได้กล่าวต่อไปนะครับใน1โครินธ์บทที่4ข้อที่4บอกว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามีความผิดสถานใด ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่พ้นการพิพากษา ท่านผู้ทรงพิพากษาตัวข้าพเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้นท่านอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนจะถึงเวลา จงคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา พระองค์จะทรงเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้แจ่มกระจ่าง และจะทรงเผยความในใจของคนทั้งปวงด้วย เมื่อนั้นทุกคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าตามสมควร ผมว่าอันนี้เป็นจุดยืนที่ดีมากเลยนะครับหลายครั้งถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายว่าทำแบบนี้มีเจตนาอย่างนั้นมีเจตนาอย่างนี้มี hidden agenda อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ตีความไปอันนี้อยากได้หน้าอันนี้อยากดังอันนี้ต้องมีผลประโยชน์แอบแฝงอันนี้ต่างๆเนี่ยก็ตีความไป ซึ่งอันนี้อันตรายนะครับ อันตราย เพราะว่า เป็นการเดาหรือเป็นการสรุปนะบางคนก็วิจารณ์จากอคติ นะครับจากอคติ แม้แต่น้องของพระเยซูก็บอกว่า ถ้าพระองค์อยากดังนะรีบไปเลยตอนนี้อยากดังอยากให้โลกนี้รู้จัก เพราะฉะนั้นแม้แต่น้องๆของพระเยซูก็มองพระเยซูว่ารับใช้พระเจ้าเนี่ยเพราะอยากดัง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละพระเยซูได้เตือนไว้ในมัทธิวบทที่7ข้อที่1บอกว่าอย่าพิพากษาเขาแล้วท่านจะไม่ถูกพิพากษาอย่าตัดสินเขาและท่านจะไม่ถูก ตัดสินหรือว่ากล่าวโทษนะเพราะฉะนั้นอันนี้เปาโลก็เลยเตือนสติบอกว่า อย่าตัดสินนะอย่า ตัดสินสิ่งใดก่อนถึงเวลา แน่นอนถ้าผู้รับใช้ทำผิดชัดเจนเนี่ยอันนี้พระคัมภีร์ก็ตัดสินอยู่แล้วนะ อย่างเช่นถ้าผู้รับใช้ผิดล่วงประเวณีอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วพระคำของพระเจ้าตัดสินหรือพูดโกหกอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วหรือ เขาเรียกว่า ขโมยเงินนะครับหรือไม่สัตย์ซื่อในเรื่องเงินทองอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเขาทำผิดแน่นอนแต่ถ้าเราจะไปตัดสินจนถึงเจตนารมณ์ของเขาแรงจูงใจของเขา ผมว่าอันนี้เนี่ยมันล้ำเส้นไปมันเกินไปใครเล่าจะรู้เจตนารมณ์นะของคนคนหนึ่งนะครับว่าเขาทำอันนี้ เพราะอะไรแรงจูงใจเขาคืออะไร ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเปาโลบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสิน นะ ให้ถึงเวลา นะให้คอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพระองค์จะเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้แจ่มกระจ่างจะเผยความในใจของคนทั้งปวงเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ชัดเจนอย่ารีบสรุป อย่ารีบกล่าวหาว่าต้องเป็นเขาแน่นอนโดยไม่มีหลักฐาน อันเนี้ย เป็นอะไรที่เราต้องระวังมากนะถ้าไม่งั้นเราจะทำลายผู้รับใช้ พระเจ้านะ ไปอย่างน่าเสียดายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ฟังหูไว้หูและถ้ายังไม่มีหลักฐานก็อย่าเพิ่งรีบด่วนเชื่อนะครับอย่าหูเบาอย่ารีบสรุปหรือมองและมีอคติและคิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานอันนี้สำคัญมากนะครับ ที่ เราจะต้อง มีจุดยืนแล้วก็ระมัดระวังเพราะว่าการกล่าวหาการใส่ร้ายนะครับทุกวันนี้ในสังคมมีมากมายเหลือเกินนะครับข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยมันแพร่สะพัดก็ไม่อยากจะให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรนะคริสตจักรเราเนี่ย ต้องหนักแน่นนะครับฟังหูไว้หูนะครับ สุภาษิตก็สอนว่าเมื่อเราฟังคนแรกเนี่ย ดูเหมือนเขาจะถูกนะอย่าเพิ่งสรุปจนกว่าเราจะฟังอีกฝ่ายหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับเพื่อเราจะได้ภาพรวมที่ชัดเจนนะครับ ก็เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย พระเยซูก็บอกว่าถ้าหากเราเห็นใครทำผิด ก็ไปแจ้ง กับเขา2 ต่อ 2เพื่อจะเคลียร์กันเพื่อจะคุยแล้วก็ ถ้าเขากลับใจก็ช่วยเขาเพื่อจะได้เขาคืนมานะถ้าในกาลาเทียบทที่6ข้อ1ก็บอกว่าถ้าแม้จับผู้ใดล่วงละเมิดได้ท่านที่อยู่ฝ่าย วิญญาณจงช่วยเขาด้วยใจอ่อนสุภาพให้เขากลับตั้งตัวขึ้นมาได้ใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้มัน เราไม่ควรจะเป็นสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ โดยไม่มีหลักฐานอะไรนะครับอันนี้ มันจะทำลายบรรยากาศแห่งความรักในคริสตจักรให้มันเสียไปนะครับและมันจะทำลายกำลังใจของผู้รับใช้พระเจ้าและคนที่ทุ่มเทปฏิบัติพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับที่เราจะต้องช่วยกัน แล้ว ถ้าหากว่าเราไปตัดสินเขา เราไปกล่าวหาเขาและเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไอ้คำที่เราตัดสินคำที่เรากล่าวหาเขาเนี่ยมันจะย้อนกลับมาสู่ตัวเรา พระเยซูจึงบอกว่าอย่าไปตัดสินคนอื่น เพราะว่าถ้าท่านตัดสินคนอื่นท่านเองจะถูกตัดสิน ด้วยการที่ท่านไปตัดสินคนอื่นเพราะว่าผู้พิพากษา ที่แท้จริงนี้ไม่ใช่ตัวท่านแต่เป็นพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้ที่พิพากษา และพระองค์จะพิพากษาได้อย่างถูกต้องแม่นยำเพราะพระองค์มีหลักฐานครบถ้วนชัดเจนพระเจ้าทรงรู้ความในใจของแต่ละคนว่าแรงจูงใจที่แท้จริงของเขานั้นเป็นอย่างไรความลับต่างๆที่ปิดไว้ นั้นจะถูกเปิดเผยในวันที่พระเจ้า จะทรงพิพากษา นะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้ นะหลักฐานนะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ นะ แล้วมันไม่มีหลักฐานว่าเขาทำก็ต้องเชื่อเขาก่อนว่าเขาไม่ได้ทำนะครับก็ต้องเชื่อเขาก่อนนะครับความรักก็เชื่อในส่วนดี นะ แล้วก็ช่วยเขา และถ้าแม้ว่าเขาเปิดเผยออกมาแล้ว นะว่าเขาได้ทำผิด นะเราก็ต้องช่วยเขาถ้าเขาสำนึกผิดกลับใจใหม่เราก็ต้องช่วยเขาให้เขา ตั้งตัวขึ้นมาได้แล้วก็ไม่ควรเอาความผิดเขาไปโพธนา ไปประกาศให้รู้กันทั่วราชอาณาจักรว่าคนนี้ทำผิดอย่างนี้ไปประจานเขาไม่ใช่ นี่คือความหมายที่บอกว่าความรักก็ปกปิดความผิดไว้เป็นอันมาก ไม่ใช่ปกปิดให้เขาทำผิดไปเรื่อยๆ แต่ปกปิดในแง่ที่ว่าให้เขามีโอกาสตั้งตัวลุกขึ้นมาได้ ปกปิดในแง่ที่ว่าไม่ไปประจานเขาและทำให้เขาไม่มีที่ยืนอีกเลย ต้องหายสาบสูญไปเลยนะครับเพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์หรือการเปิดโปงในสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นเราควรจะเป็นสังคมที่มีความรัก และการให้โอกาส เพราะว่าพระเจ้าก็ให้โอกาสแก่พวกเรา นะครับ อดีตของเราแต่ละคนเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นยังไงของผมนี่ก็ไม่ดีเลยนะครับก่อนมารู้จักพระเยซูนี่ทำบาปไว้เยอะทำโอ้เยอะแยะไปหมด ผมก็สารภาพกับพระเจ้าพระเจ้าก็รู้ผมก็รู้นะครับพระเจ้าก็ทราบมาสารภาพพระองค์ลบล้างชำระหมด พระเจ้าไม่มีประจานนะครับว่าผมเนี่ยอดีตอย่างนั้นอย่างนี้นะครับประจานสำแดงให้รู้อย่างโน้นอย่างนี้ต่างๆไม่มี คือจบก็คือจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่อันนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ เราควรจะยึดเป็นแนวทางนะครับ เปาโลก็เลยเดินหน้าต่อไป เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้มันว่าเขาทำผิดอะไร คือหมายความว่าคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์เปาโลสำรวจดูแล้ว มันก็ไม่ได้ผิดนะในความคิดของเขาในจิตวินิจฉัยของเขาเนี่ย เขาไม่วินิจฉัยแล้วไม่ผิดนะ เขาก็เดินหน้าต่อไป แต่ว่าเปาโลบอกว่าเขาไม่รู้นะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่มีอภิสิทธิ์ ในการที่จะไม่ต้องเข้าสู่การตัดสินของพระเยซูคริสต์เจ้าเปาโลบอกเลยนะ ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่พ้นการพิพากษาเพราะท่านผู้ทรงพิพากษาตัวข้าพเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้า คำว่าการพิพากษานี้ไม่ใช่พิพากษาส่งลงนรกนะครับแต่พิพากษาในที่นี้หมายถึงว่าหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อตัดสินว่าจะให้บำเหน็จมากน้อยแค่ไหนงานของใคร โอเคนะครับเป็นที่รับรองได้งานของใครที่ไม่ผ่านการรับรองนี่ต่างหากที่หมายถึงการพิพากษา ใช้ของประทานดีหรือเปล่า ใช้เวลาใช้โอกาสอย่างถูกต้องเหมาะสมไหม มีท่าทีในการรับใช้อย่างไร นี่แหละครับคือการพิพากษาเปาโลก็จะถูกพิพากษาผมเองก็จะถูกเราทุกคนก็จะต้องเข้าสู่ หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์และรายงานชีวิตของเราต่อพระองค์ นะครับ เปาโลก็พูดในโรมบอกว่าท่านไปมัวจับผิดคนอื่นทำไม ดูตัวเองสำรวจตัวเอง ดูว่ามีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับไม่ใช่ ไม้ทั้งท่อนในตาเราเราก็ไม่ดูมัวแต่ไปส่องไอ้ผงในตาคนอื่นนี่นะครับพระเยซูก็ตรัส เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวัง เพราะว่าพฤติกรรมที่เราไปเที่ยวตัดสินคนอื่นเนี่ยมันจะเพิ่มความผิดของเราเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นจากการทำเช่นนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ตั้งเราให้ไปจับผิดคนอื่นพระเจ้าไม่ได้ตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษา งานนี้พระเจ้าเป็นผู้ทำอย่าไปแย่งงานของพระเจ้านะครับเราต้องตรวจสอบชีวิตของเรา และก็ยำเกรงพระเจ้านะครับ แล้วก็เคลียร์ชีวิตของเราให้ถูกต้อง อันนี้เป็นอะไรที่ ผมว่า ต้องมีการตอกย้ำแล้วก็มีการสอนในคริสตจักรเนี่ยให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเรามีการซุบซิบนินทาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตัดสินเร็วเกินไปมากเกินไปนะแล้วก็ เขาเรียกว่าเชื่อเร็วเกินไปโดยเฉพาะกับสิ่งไม่ดีบางอย่างที่มีการซุบซิบพูดกันโดยยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องระวัง แล้วมันไม่ใช่เกิดในสมัยของเราที่นี้เท่านั้น คือมันเกิดตั้งแต่สมัยของเปาโลแล้วนะครับคริสตจักรยุคแรกในโครินธ์นี่แหละ มีการ กล่าวหากันนะครับและคริสตจักรอื่นๆด้วยเพราะเปาโลก็เดินมาโดนมาเยอะนะครับในการรับใช้และก็ปฏิบัติพระเจ้านะ แล้วก็ อาจารย์เปาโลก็ได้พูดต่อไปนะครับ ว่า ในเรื่องของ การตัดสินเนี่ยบอกว่าอย่ายกตัวเองขึ้นเป็นผู้ที่ ตัดสินนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ตั้งแต่ข้อ 6 ถึงข้อ 21 เนี่ยเป็นท่าทีของคริสตจักรโครินธ์ที่มีต่ออัครทูต ข้อ 6 ข้อ 7 ก็เป็นเรื่องเปาโลเตือนสติว่าพวกเขานี่อย่ายกตัวเองขึ้นเป็นผู้ตัดสิน อย่ายกตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ให้คะแนนนะครับ ในนี้บอกว่าข้าพเจ้าได้นำ ตัวข้าพเจ้าเองและอปอลโลมากล่าวไว้เพื่อเป็นประโยชน์ ของท่านทั้งหลาย ให้ท่านเอาเรื่องเราเป็นตัวอย่าง เพื่อให้อยู่ในขอบเขตของพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นอย่าล้ำเส้น นะ เปาโลกับอพอลโลนี่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าเรียกและแต่งตั้งให้มาสอนมาเทศนาเสริมสร้างความเชื่อของพวกเขา พวกเขาก็อย่าล้ำเส้นนะในแง่ที่ว่าตั้งตัวขึ้นมาแล้วก็ให้คะแนนเปาโลให้คะแนนอพอลโลแล้วก็ตัดสินเลยว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้คนนี้คะแนนอย่างนั้นคนนั้นคะแนนอย่างนี้นะครับ อันนี้ เปาโลก็เลยเตือนพวกเขามีใครในพวกท่านพองตัวขึ้นในการยก คนหนึ่งเหยียดอีกคนหนึ่ง หมายถึงว่าระหว่างเปาโลกับอพอลโลเนี่ยเพราะว่าในโครินธ์มันมีการแบ่งกลุ่มไง FC ของเปาโลกับ FC ของอพอลโลนะ FC อพอลโลก็ให้คะแนนอพอลโลนี่ดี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 กว่าเปาโล ไอ้ FC ของเปาโลก็ให้คะแนนเปาโลดีกว่าดีกว่าดีกว่าและสองพวกนี้ก็ นะครับบลัฟกันนะคุยทับกันนะยกตนข่มท่านนะ คือเรียกว่า เดือดร้อนแทนอาจารย์ตัวเองก็เลยใส่กันใหญ่นะครับ เรียกว่าโต้เถียงกัน เพื่อยกย่องคนที่ตัวเองนิยมว่าเป็นฮีโร่ทั้งที่เปาโลกับอพอลโล ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้เปรียบเทียบอะไรเลยแต่พวกลูกศิษย์เนี่ยตัวดีนะครับยุยงแล้วก็มาเอาเรื่อง บุคลิกลักษณะการเทศนาการสอนซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วพระเจ้าใช้ไม่เหมือนกัน นะแต่พวกลูกศิษย์เนี่ยตัวดี เอา ยกขึ้นมาแล้วก็มาทะเลาะกันมาเถียงกันนะครับ และเปาโลก็เลยบอกว่าผู้ใดเล่าทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่น ท่านมีอะไรที่ท่านไม่ได้รับมา เห็นไหม ความรอดก็ได้รับมาจากการประกาศของเปาโลนะครับประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ได้รับความรอด ความรู้ความเข้าใจที่เจริญเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าก็ได้รับการสอนจากอพอลโลก็ได้รับมาทั้งนั้นจากเปาโลจากอพอลโลไม่มีอะไรที่ไม่ได้รับมานะ และเปาโลก็บอกว่า มีอะไรบ้างที่ท่านไม่ได้รับมาก็เมื่อท่านได้รับมาเหตุไฉนจึงโอ้อวดเหมือนกับว่าท่านไม่ได้รับเลย เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเองโดยตัวท่านนะท่านเชื่อเองโดยไม่ต้องมีเปาโลท่านเติบโตขึ้นมามีความรู้พระคัมภีร์โดยไม่ต้องมีอพอลโลมาสอนจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอย่ายกตัวเองขึ้นมาเป็นกรรมการตัดสินให้คะแนนและบอกว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้คนนี้ดีกว่าคนนี้ ไม่ถูกต้อง อันนี้แหละครับ ที่เปาโลบอกว่า offside นะครับล้ำเส้นนะ ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของพระคัมภีร์นะอันนี้ก็ เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะ นานมาแล้วนะครับสมัยเปาโลและผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ถ้าไม่ระวังมันก็จะเกิดขึ้นในคริสตจักรปัจจุบันนี้ได้นะครับนิยมอาจารย์คนนี้นะครับโอ้โหติดตาม Facebook ติดตามรายการคนนี้ออกคนนี้ชั้นหนึ่งยอดเยี่ยมที่สุดเหนือกว่าอาจารย์ทุกคนในปัตตภีนี้นะอีกคนหนึ่งก็ชอบอาจารย์คนนี้มากคนนี้ต้องวิเศษยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ฟังใครมาไม่มีใครเหนือกว่าคนนี้เลยนะโอเค อันนั้นก็เป็นความชอบในส่วนตัวไม่มีใครว่าเก็บเอาไว้ในใจชื่นชมในจิตใจ ขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครว่าอะไร แต่มันจะล้ำเส้นทันทีที่เรา ไปทะเลาะกันกับอีกคนหนึ่งและไปคุยทับอีกคนหนึ่งมันก็เกิดความบาดหมางใจแล้วก็ทำให้ความแตกแยกความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ อย่าทำนะครับอันนี้อย่าทำนะเพราะว่าไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ได้เสริมสร้าง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันจะทำลายความเป็นหนึ่งเดียวกันเสียด้วยซ้ำนะครับ และหลังจากนั้นในข้อ8ถึงข้อ13เนี่ย มันเป็นลักษณะการเขียนของอาจารย์เปาโลที่ไม่มีในฉบับอื่น จริงๆ1โครินธ์กับ2โครินธ์เนี่ยมันเป็นจดหมาย เหมือนกับเป็นจดหมายส่วนตัวจริงๆนะครับของเปาโลที่เขียนถึง ลูกฝ่ายวิญญาณ ของอาจารย์เปาโล ผมอยากจะอธิบาย background นิดหนึ่งเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายในลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นข้อความที่ประชดประชันนะ เนี่ยท่านทั้งหลายอิ่มหนำแล้วหนอท่านมั่งมีแล้วหนอท่านได้ขึ้นเป็นกษัตริย์โดยไม่มีเราร่วมแล้วด้วยแล้วหนอ มันเหมือนกับเป็นคนที่น้อยเนื้อต่ำใจเป็นคนที่ บ่นต่อว่านะประชดประชัน นะ เอ๊ะเปาโลไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะเขาเป็นอัครทูตเขาเป็นผู้นำทำไมเขาต้อง พูดในลักษณะแบบนี้ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจ background เนี่ยก็อาจจะไม่รู้ความรู้สึกความคิดของอาจารย์เปาโลคือแน่นอนอาจารย์เปาโลบุกเบิกคริสตจักรหลายแห่งนะครับในแคว้นกาลาเทียนะ แล้วก็ที่มาซิโดเนียนะครับที่ฟิลิปปี ที่เทสะโลนิกาเบโรอานะหลายที่ แต่ว่า ไม่มีคริสตจักรใดที่อาจารย์เปาโลบุกเบิก และก็อยู่นานเป็นเหมือนศิษยาภิบาลอยู่นานเป็นปีปีกว่าเหมือนกับที่โครินธ์ โครินธ์นี่นะครับเป็นคริสตจักรเดียว ที่เปาโลเป็นผู้ที่บุกเบิกตั้งแต่เลขศูนย์ คือตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย เปาโลก็ทุ่มเทในการประกาศ และก็รวบรวมผู้เชื่อและเปาโลก็ทุ่มเทอยู่ที่โครินธ์1 ปีครึ่ง นะครับ18 เดือนนานที่สุด กว่าทุกที่ที่เปาโลไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเพราะฉะนั้นเปาโลรู้จักผู้นำในคริสตจักรโครินธ์ทุกคนทุกคนเป็นลูกศิษย์เป็นลูกฝ่ายวิญญาณของเปาโล นะแล้วพอมามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เปาโลรู้สึกผิดหวังอะ รู้สึกว่า แหม มันเหมือนอกหักนะครับเหมือนผิดหวังว่าไม่น่าเลยนะ ลูกฝ่ายวิญญาณของเราที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทสั่งสอนวางรากฐานทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้อ่ะนะฮะทำไม มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดเอาไว้แต่ตอนที่เปาโลเขียนจดหมายนี้หมายถึงว่าคริสตจักรโครินธ์เนี่ยมีอายุ5 ปีแล้วครับประมาณ5 ปีแล้วเขาควรจะโตขึ้นกว่านี้ วางรากฐานไว้อย่างดีตั้งปีครึ่งและดูสิผ่านไป5 ปีออกมาเป็นแบบนี้ มันรู้สึกว่า มันผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยออกมาในลักษณะแบบนี้นะเราต้องเข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจนะ ผมเองก็ เป็นศิษยาภิบาลนะครับนะ ก็พอจะเข้าใจว่าเราทุ่มเทที่ไหนมากๆนะเราก็ มีความคาดหวังว่าเขาอาจจะเติบโตแล้วมันน่าจะ เจริญรอยแนวทางที่เราวางไว้นะแต่มันออกมาอีกทางหนึ่งแล้วรู้สึก แหม ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะก็เลยเขียนอาจจะรู้สึกว่าแรงหน่อยนะครับแต่ว่านั่นแหละครับคือเบื้องหลังนะครับเขาเรียกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> มันเลยออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล